หืม มือกับแม่ลูก
เอาไปนอนไหนมา มา
ไม่ได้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 ส่งวิดีโอเดี๋ยวนี้
คอมันแงะ
นะลูก อู้กับแม่ลูก
เมาเมาเมา
ไหนไหนไหน
ไหนลูกไหน อู้กับแม่ลูกอู้กับแม่
เมาเมาเมา
เออแปลนางงผมแล้ว
เมาเมาเมา
ไหน
เมาเมาของปดูตะกี้อู้ได้
เป็นนั่งง
ไหน
ได้ถ่าตะกี้กี้มันได้ถ่าได้
ไหนน้อง
ไหนลูกไหน
ถ่า กี้มันอ้วนเนาะพี่เนาะกี้มันอ้วนเนาะเนาะ
น้องไหน
อืม
หลานล้าน
เอิ้นแม่ลูกเอิ้นแม่เหรอ เอิ้นแม่เหรอแม่มาเหรอเอิ้นแม่เหรอ
อืม พอมันหน้าตาเต็มดูจะ
เออดักแชบดักแชบดักแชบ
มาไอคิมเนี่ย
ดักแชบดักแชบมาเหรอ แม่บ่ต้องห่วงอยู่กับยายบ่เนาะเนอะ
พอละ
จิ๋ม
อยู่กับยายบ่ล่ะอยู่กับย
เลย
พอมันเล่นดูพอแล้วพอมันปูนน้ำลายออกดู
าย อืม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 
ดู
อืม ไหนลูกไหนลูก
อาแดงอีแม่
หมูน้อย
ตายนดาอี
เออ หมูน้อยหมูน้อยหมูน้อย
เขาห้องหมูน้อยนะน้อง
เอ้ย
เขาห้องหมูน้อยนะเว้ย
อืม
แค่เตียวเห็น
ฟังดู
อืมอืมอืม
แล้ว แค่เตียวเห็นแล้ว
อืม
เขาห้องหมูน้อยเห็นละ
อืม ไหนลูกไหน
เออ เขาห้องหมูน้อยเห็นละ
ไหนลูก